ตายไปไหน ไปไหนตายไปไหน
สบายดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้เราอยู่ในช่วง Eatbattle และสิ่งที่เราจะกินในวันนี้ก็คือมาม่าเผ็ดเกาหลีอีกแล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นรสหม่าล่าซึ่งมีหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นคูณซี
Yes.
แต่ว่าความจริงแล้วมันคือหม่าล่าเด้อทุกคนและส่วนผู้ที่แพ้สำหรับมื้อนี้ก็คือจะต้องไปซื้อน้ำกับขนมเพราะว่าเสบียงอยู่ที่ห้องของตุ๊กตานั้นมันใกล้จะหมดแล้ว
มันเหลือขวดเดียวแล้วน้ำอ่ะ
น้ำเหลือขวดเดียวแล้วนะทุกคนคนที่แพ้ก็เลยต้องไปซื้อน้ำแล้วก็แบกกลับมาบ้าน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยนับก่อนนับก่อนนับก่อน
อ๋อนับก่อนนะอ๋อโอเค
คนก่อนคนให้เข้ากันก่อน
อืม
อุ้ย
ตุ๊กตาอย่าลืมเอาร่มไปนะ
มาเอาไปดอกมาทุกคน
<laughs>
โอ้ยว่ะ Are you ready?
Yeah, I'm ready to go.
1 2 3
โอ้ อืม อืม
บุคคลเหรอ
อืม
บุคคลเหรอ
Easy.
ทุกคนนี่คือหมี่ของไอ้ไก่เนื่องจากพาร์ทที่แล้วไอ้ไก่ขิงตุ๊กตาได้เจ็บแสบหลายพาในตุ๊กตาก็เลย <laughs> นี่ ตุ๊กตาก็เลยจะใส่หมักเผ็ดนี่ลงไปเพิ่มในจานของไอ้ไก่เลยทุกคน โหเนียนกริบเลยทุกคน เห็น ร่องรอยของ หมักเผ็ดผงใส่อีก น่าจะได้เลยติบอทุกคน โบเป็นตาเพียติบอ
ช่วยช่วยช่วยนิดนึง <laughs> อืม คืออร่อยใช่ไหม
ฮ้อนอ่ะโอ้โหเหงื่อออกอันนี้ทุกคนตอนนี้เหงื่อออกนี่
<laughs> ไหวไหมจ๊ะ เบบี้ โอ้ ระเบิดระเบิดจะแตก <laughs> อืม <laughs>
ฟ้าวถึง
อ่ะช่วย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 
เอาไป
ตักเองตักเอง ตักเอง นี่ก็กินแค่นี้ อืม
นี่นะ
No เอาขึ้นไปไม่เอา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอารอตุ๊กตารอตุ๊กตา ทุกคนรอตุ๊กตานะ ไม่กินนะ เย้ ชนะแล้ว นี่หมดแล้ว เหลืออยู่นิดนึง อย่าร้อง เอาที่ช่วยตุ๊กตาดีกว่าตอนนี้ผมเป็นพิธีกรของรายการนี้นะครับเนื่องจากว่าตุ๊กตาไม่สามารถ พูดได้ในรายการนี้แล้วนะครับผม นิดนึงก็เอาครับจังหวะนี้ เรียกว่าพูดไม่ได้เลยฮะอยู่สถานะใบ้ ตาไปไหน ไปไหนตุ๊กตาไปไหน ทำไร
ไม่อยากกินเลย
หาอะไรแก้เผ็ดเหรอ โอ้น่าสงสารอ่ะโอ้เผ็ดจัด ไม่ไหวแล้ว คนดูเห็นตุ๊กตาแพ้ก็มีความสุขและสงสารในเวลาเดียวกันแน่นอนผมว่าผมมั่นใจ จะดำเนินรายการต่อหรือไม่ครับ
โอเคทุกคนผู้ชนะต้องเป็นคนไปซื้อน้ำกับขนมโอเค
ไปแล้ว ไปนอนแล้ว
กลับมาไปเด้อ
ไปนอนแล้วบ๊ายบาย
แม่ไปซื้อแม่
ไปนอนแล้วบ๊ายบาย <laughs> โชคดีนะครับผมที่วันนี้ฝนตกนะครับผมเลยสงสารครับสงสารคนแพ้ครับไม่อยากให้เข้าตากฝนนะผมเราก็เลยจะใช้รถคันนี้เนี่ยไปซื้อของกันนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากใช้รถเนี่ยคุณมีเครื่องทุ่นแรงวันนี้นอกจากซื้อน้ำแล้วต้องซื้อขนมด้วย
ซื้อขนมพร้อม
ใช่
แต่เป็นเงินไอ้ไก่
เลี้ยง no <laughs> เลี้ยง
โอเคเงินตุ๊กตาก็ได้ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปซื้อขนมกับน้ำกันเลย
คนแพ้ด้วยนะคนแพ้ขับรถซะเจ้าทาส
เรียกฉันว่าทาสเหรอน้อ
ขับรถเดี๋ยวนี้เจ้าทาส
ย น้อยมันน่านัก
Pocket Money ของตุ๊กตาก็อยู่ที่ผมแล้วนะผมโอ้รู้สึก I'm a rich โอ้ฉันรู้สึกเป็นเศรษฐีเหลือเกินให้เป็นเศรษฐีโอ้ฉันนะสิฉันนะสิโอ้
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ ฉัน
รู้สึกอะไรไหมตุ๊กตา
รู้สึก
รู้สึกถึงของฟรี
ว่าอยากได้คนไทยกับคนตัดต่อคนใหม่
โอ้ my god เงินเดือนยังไม่จ่ายเลย
เอาไปซะนะ
ไม่นี่ค่าขนมกับน้ำไม่เกี่ยวสิไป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 หิวแล้วหิวแล้ว จงหยิบ pocket money และไปซื้อของมาณบัดนี้
50,000นะคะ
ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ
เอามาอีก
อีกแล้วเหรอ
อ๋อมีแล้วไปหนึ่งโอเค
เจ้าทาสเดี๋ยวนี้ของเงินเยอะ
โอ้ทาส
ไปซื้ออยู่นี่เลย แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าอยู่ไหมคะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมอุ๊ยนั่นมันหนูท่อนี่ไง ขอแทะหน่อยงำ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 หนูท่ออร่อยจังร้านนี้โอเคได้น้ำแล้วแม่ค้าคะมีน้ำเปล่าแพ็คไหมครับผมอุ้ยคันตูจังเกาแป๊บแกรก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  เกาเสร็จแล้วไปดูน้ำดีกว่า เขามากับแพ็คใหญ่ครับผมขนมแพ็คใหญ่ด้วยโอ้ my god เข้ามากับสัมภาระอันหนักอึ้งนี้โอ้โหให้แม่ค้าช่วยยก ความขี้เกียจ
ใจ
เจ้าทาส
โอ้ย
ทำไมทำอย่างนี้ฮะ
อย่างคุณชายไก่
ทำไมใช้ให้คนอื่นมันลำบากเพราะเธอฮะ
อ้าวเขาต้องมีน้ำใจเขาเจ้ายกมาซวยบุคือไอ้ไก่ดอกอุ้ยลงไปกันยังมาลงไปนำยกกับมายกซวยนี่ ไม่ต้องกินเลยอันนี้นะ
เอา ตังฉัน ตังฉัน มีคลิปตรงนี้แหละ
ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนสำหรับช่วง Eatbattle เป็นจะได้มากกันหรือบ่ถ้าเป็นได้มากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะทุกคน
เมย์จะพูดถึง EP หน้าไหม
EP หน้า บ่เฮ็ดดีบ่
โอ๊ยโอ๊ย ทำดีมากเจ้าทาส
ก็จบกันไปเพียงแต่เท่านี้นะทุกคน บ๊ายบายมา